แม่แชร์เรื่อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา รวมถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็จะมาแชร์ข่าวนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่ รัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ จากข่าวนะคะคือทางรัฐบาลเนี่ยเตรียมรับลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะปี หกสอง นี้นะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์หรือว่าไม่เคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมลงทะเบียนรอบใหม่ เตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกสอง ให้สำหรับผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อน ข่าวนี้นะคะก็เชื่อว่าประชาชนอีกหลายต่อหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยยังคงรอคอยการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ โดยเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางประชารัฐบัตรคนจนได้มีการประชาสัมพันธ์ การเปิดลงทะเบียนรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ เตรียมตัวลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนหลังมีรัฐบาลใหม่ หกสอง ให้คนที่ยังไม่เคยมีบัตรประชารัฐ ส่วนคนที่มีบัตรประชารัฐแล้วไม่ต้องมาลงทะเบียนซ้ำอีก ส่วนรายละเอียดและกำหนดการ เวลาสถานที่ เวลาในการลงทะเบียนรอบใหม่ รัฐบาลยังไม่ได้กำหนด แต่ก็มีข้อมูลคร่าวๆ แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่เพื่อให้ประชาชนได้เตรียมตัวก่อน ประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนายน ไม่เกินต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีการลงทะเบียนพร้อมเกณฑ์ใหม่ สำหรับใครที่อยากรับสิทธิ์สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามสื่อต่างๆเร็วๆนี้ หลักเกณฑ์ใหม่จะวัดรายได้ทั้งครอบครัว เช่น ถ้าครอบครัวมีสี่คนก็อาจวัดรายได้ครัวเรือนที่ สี่แสน บาท อย่างไรก็ตามจากการปรับหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้ กระทรวงการคลังคาดว่าจะทำให้มีผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดลงไปหนึ่งในสาม จากปัจจุบันที่เคยได้รับ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ลดเหลือไม่ถึง สิบ ล้านคน ทำให้สามารถนำเงินงบประมาณไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและมีความจำเป็นจริงๆ ได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ถ้าหากท่านนะคะเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ก็คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ